อ้าวพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของควันหลงปีใหม่กันหน่อยครับโดยเฉพาะเหล่าทหารกล้าที่ได้รับบาดเจ็บจากการปะทะกันนี่แหละครับในช่วงของการสู้รบตามแนวชายแดนคือเขารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับได้ออกจากหอผู้ป่วยครั้งแรก แล้วก็ออกมายืนร้องเพลงชาติครับกับแพทย์ที่รักษาซึ่งแพทย์นี่บอกเลยให้คำมั่นสัญญาบอกจะรักษาทุกนายให้แบบหายดีไวๆจะได้กลับไปสู่ครอบครัวย้อนไปดูวินาทีแห่งความประทับใจนี้หน่อยนะครับ
เราเป็นไทยอยู่ได้เป็นไทยอยู่ได้ จนถึงตัวเราคนหนึ่งนี้ถึงตัวเราคนหนึ่งนี้ขอบรรพบุรุษของเราขอบรรพบุรุษเราเอาเลือดเอาเลือดเอาเนื้อเอาเนื้อเอาชีวิตเอาชีวิตและความลำบากยากเข็นและความลำบากยากเข็นเขาแลกไว้เขาแลกไว้เราต้องรักษาชาติเราต้องรักษาชาติเราต้องบำรุงชาติเราต้องบำรุงชาติเราต้องสละชีพเราต้องสละชีพเพื่อชาติเพื่อชาติ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ไทยไทยทุกส่วน รวมคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยลวดไม้ รักสมัคร คี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคงที สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติ ทะเลประเทศไทยทวีชัยโย
อ้าวนี่แหละครับนี่เป็นภาพนาทีทหารและก็ทีมแพทย์นะครับร่วมกันร้องเพลงชาติครับช่วงคืนวันที่สามสิบเอ็ดเขาดาวนี่แหละฮะคือหลังจากนั้นก็เข้าสู่ช่วงปีใหม่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าทั้งหมดขึ้นไปร่วมร้องเพลงชาติไทยเพื่อเป็นการฉลองเข้าสู่ปีใหม่บนดาดฟ้าเลยนะ
อืม
จุดนี้ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับซึ่งคุณหมอที่เป็นผู้รักษาอาการบาดเจ็บของเหล่าทหารกล้าเป็นผู้นำคลิปนี้มาโพสต์ครับแล้วก็เขียนข้อความว่าพี่ครับผมอยู่ใน ผมอยู่แต่ในฐานในป่าเพิ่งเคยเห็นพลุแบบนี้ครั้งแรกเลยประโยคสั้นๆของทหารบนดาดฟ้าของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเนี่ยนะครับในคืนข้ามปีหลายคนฟังแล้วก็จุกแล้วก็ตื้นตันไปพร้อมกันคือปกติอยู่แต่ในฐานอยู่แต่ในป่าเห็นแต่การสู้รบเสียงที่ได้ยินคือเสียงไงฮะเสียงปืน
ใช่
เสียงปืนใหญ่เสียงระเบิดแต่ว่ารอบนี้เสียงที่ได้ยินคือเสียงพลุแล้วก็เห็นพลุด้วยวันนี้พวกเราพาน้องๆจากหอผู้ป่วยราชการสนามมาชาร์จพลังใจชมแสงสีของกรุงเทพมหานครแล้วก็ร้องเพลงชาติไทยให้ดังกึกก้องแขนขาที่เสียไปคือเครื่องหมายของความกล้าหาญหน้าที่ของพวกเราคือดูแลหัวใจของพวกเขาให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมขอให้ปีนี้เป็นปีที่ใจดีกับทหารกล้าทุกนายให้ได้กลับบ้านไปกอดคนที่รักในเร็ววันนะครับ และก็คุณหมอก็ให้คำสัญญาเลยนะกับเหล่าทหารกล้าว่าจะรักษาทุกนายอย่างดีที่สุดให้ทุกนายกลับไปอยู่กับครอบครัวลองฟังเสียงคุณหมอดูนะครับ
สำหรับผมนะครับเป็นเป็นตัวแทนทีมแพทย์แล้วก็ทีมพยาบาลทั้งหมดที่ดูแลผู้ป่วยราชการสนามนะครับก็ สำหรับของขวัญปีใหม่ก็ไม่มีอะไรมากครับผมพวกผมก็สัญญาว่าพวกผมจะ ทำการรักษาพวกท่านให้ดีที่สุดนะครับเราจะ ใช้ทุก ทุกอย่างนะครับทุกสรรพกำลังทุกอุปกรณ์ที่มีนะครับที่จะทำให้พวกท่านสามารถ กลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติที่สุดนะครับ ก็พวกเราขอสัญญานะครับว่าเราจะรักษาพวกท่านให้ดีที่สุด นะครับให้เร็วที่สุดนะครับหลังปีใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆรีบทำพวกท่านทุกคนนะ คาดคาดว่าอีกไม่นานนะครับ พวกท่านก็จะได้กลับไปอยู่กับครอบครัวสามารถ ใช้ชีวิตได้ปกติ
ขอบคุณมากค่ะทหารกล้าไทยสุดยอดมากคุณผู้ชมบอกแบบนี้ แล้วบางท่านก็บอกว่าให้เขาไปรักษาตัวต่อได้ไหมอ่ะพันผ้าอยู่เลยอาการดีขึ้นแล้วครับ
ค่ะ
อาการดีขึ้นแล้วนะเนี่ยก็หลายคนก็อวยพรนะครับให้เหล่าทหารกล้าที่ได้รับบาดเจ็บทุกนายเนี่ยกลับมาแข็งแรงโดยเร็วที่สุดนะครับในขณะที่บรรยากาศตามแนวชายแดนครับเมื่อวานนี้เป็นวันทหารม้าแล้วก็มีการเคลื่อนย้ายรถถังออกจากพื้นที่แนวชายแดนหลังจากที่มีการลงนามหยุดยิงนี่ครับภาพนี้ต้องบอกประทับใจมากเป็นภาพคลิปแห่งความประทับใจชาวบ้านเนี่ยออกมาโบกธงชาติไทย ขอบคุณเหล่าทหารกล้าที่ช่วยปกป้องแล้วก็ทวงคืนอธิปไตยของผืนแผ่นดินไทยนะครับย้อนดูคลิปนี้หน่อยนะครับ
ไตรรงโบกสะบัดยืนหยัดกล้า พอสุธาพื้นฟ้าประจักษ์มัน อธิปไตยมิให้ใครมาโรมรัน พร้อมประจันให้โลกรู้กูคือไทย
คุณผู้ชมคลิปนี้เมื่อวานนี้ก็มีการเคลื่อนย้ายทั้งเรื่องของอาวุธอะไรต่างๆนะครับออกจากพื้นที่เนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่นะตอนนี้นะเราสามารถที่จะเข้าไปชาวบ้านเข้าไปอยู่อาศัยได้มีการเคลียร์ทุ่นระเบิดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเอาอาวุธหนักเนี่ยฮะรถถงรถถังต่างๆออกมาชาวบ้านเขาก็เลยต้องมาโบกธงชาติไทยเขาขอบคุณเลยไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากที่ทวงคืนพื้นที่ของเรากลับมาได้นี่ฮะ
นี่แหละค่ะ ขณะเดียวกันดิฉันขอพาไปดูอีก ภาพหนึ่ง เป็นคลิปค่ะที่ Army Military Force นำมาเผยแพร่เอาไว้ แล้วก็เผยข้อความระบุบอกว่าเป็นนักรบอาชาควบรถถังหลัก ที แปดสี่ ออฟล็อต เอ็ม แห่งกองพันทหารม้าที่สองค่ะ ของกองทัพบกไทย เคลื่อนกำลังออกจากพื้นที่บ้านตาพระยาจังหวัดสระแก้ว หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ โดยในระหว่างการเคลื่อนขบวนนั้น ก็จะเห็นนะคะว่ามีชาวบ้านในพื้นที่ออกมาโบกธงเป็นธงชาติ โบกไม้โบกมือทักทายค่ะ แล้วก็กล่าวขอบคุณนักรบอาชา และในพื้นที่นะเห็นบอกว่ามีกำลังใจยังคงมีกำลังใจ ทหารไทย มีคนส่งกำลังใจให้บรรดาพี่ๆทหารไทยอย่างต่อเนื่องนะคะและทหารไทยของเราก็ยังคงตรึงกำลังประจำการอยู่แล้วก็เฝ้าระวังรักษาความสงบเรียบร้อยอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับ ครับ
และนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวในบริเวณชายแดนแนวสระแก้วคุณผู้ชมนี่เป็นคลิปการรื้อถอนบ้าน ซึ่งเป็นบ้านที่กัมพูชาเขารุกล้ำแล้วก็ยึดเป็นของตัวเองเนี่ยแหละค่ะแถวหมู่บ้านเปรยจันทร์ในพื้นที่ตรงข้ามกับบ้านหนองย่าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วของเราหลังจากที่ชุดเก็บกู้แล้วก็ทำลายวัตถุระเบิด อี โอ ดี เข้าดำเนินการเคลียร์พื้นที่เป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยเจ้าหน้าที่ก็สนธิกำลังกันนำรถแบ็คโฮหลายขนาดค่ะเข้าปฏิบัติการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำอธิปไตยไทยซึ่งมีการลักลอบก่อสร้างกันมาเนี่ยสามสิบสี่สิบปีบริเวณผิดกฎหมายแล้วนะคะ
ถูกไหม
ใช่แล้วก็การปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่บ้านเปรยจันทร์ค่ะของอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเป็นไปตามมาตรการรักษาอธิปไตยและก็ความมั่นคงของไทย โดยทหารนั้นก็ยืนยันว่าการบังคับใช้กฎหมายนั้นจะทำอย่างเด็ดขาดพร้อมคืนพื้นที่ให้เป็นไปตามแนวเขตแดนที่ถูกต้องซึ่งเพจบอกนะคะก็จะนำคลิปสภาพพื้นที่ฝั่งหมู่บ้านเปรยจันทร์ตั้งแต่ทางเข้าบริเวณซุ้มวัดไปจนถึงพื้นที่ชั้นในซึ่งปรากฏความเสียหาย เนี่ย คลิปชัดเลย
อ่า
ทางราบค่ะเพราะเราจัดการเป็นที่เรียบร้อยแต่เป็นการตอบโต้ทางการทหารนะคะ
นี่ ครับขณะเดียวกันครับเพจส่องเขมรเผยแพร่คลิปภาพตอนที่นักข่าวเขมรเนี่ยแอบมาทำข่าวนี่ให้เห็นเลยนะเหมือนแอบเข้ามานี่นี่นี่ตรงนี้ครับแถวแถว หนองยาแก้วแล้วก็กล่าวหาไทยว่าไทยเนี่ยบุกรุกพื้นที่นะครับสื่อกัมพูชาบอกทหารไทยเนี่ยวางตู้คอนเทนเนอร์ปิดถนนขัดขวางชาวบ้านไม่ให้กลับเข้าไปพื้นที่หมู่บ้านเปรยจันทร์ของเขาเนี่ยนี่ฮะที่หนองจานนี่แหละครับส่วนหมู่บ้านเปรยจันทร์ในเขตอำเภออำเภอหนึ่งเนี่ยกลายเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการรักษาความปลอดภัยชายแดนใหม่ที่ฝ่ายไทยกำหนดขึ้นในช่วงการประกาศข้อตกลงหยุดยิงโดยทางการไทยเนี่ยนำตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ลวดหนามอันนี้เขารายงานนะเอามาติดตั้งไว้ตลอดแนวชายแดนใกล้กันกับหมู่บ้านเป็นการจำกัดการเข้าออกสร้างความกังวลด้านความปลอดภัยให้กับคนในพื้นที่นะครับสื่อกัมพูชาเนี่ยยังรายงานอีกหมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลโอเบยเจือนมีคนเนี่ยอยู่อาศัยในประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ครอบครัวปัจจุบันยังคงไม่สามารถกลับเข้าสู่บ้านเรือนของตนเองได้ เนื่องจากมีสิ่งกีดขวางมีความเสี่ยงด้านความปลอดภัยที่ยังคงดำเนินอยู่แต่ว่าอย่างไรก็ตามบ้านหนองจานจุดที่กัมพูชารุกล้ำมากว่า สี่สิบ ปีทหารกองกำลังบุรพาครับทหารช่างแล้วก็ทีมงานสระแก้วเครนที่สระแก้วเขาก็ลุยต่อเลยคุณผู้ชมคือเอาง่ายๆมันเป็นพื้นที่เราถูกไหมก็ลุยติดตั้งเลยครับตู้คอนเทนเนอร์เต็มพื้นที่มีการจัดทำกำแพงตู้คอนเทนเนอร์เป็นการร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันนะครับระหว่างทหารแล้วก็มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้และทีมงานเอกชนในการลำเลียงเข้าพื้นที่เอาไปติดตั้งต่อนี่ฮะให้มันแล้วเสร็จทุกจุดเพื่อความปลอดภัยควบคุมพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ต่อไปเห็นภาพจากมุมสูงแล้วคือต้องบอกเลยนะครับอลังการมากคุณผู้ชมดูภาพนี้หน่อยนะฮะนี่ฮะนอกจากนี้เพจมังกรซ่อนตัว นำคลิปที่แนวหน้าเนินสามห้าศูนย์ครับระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคมปีที่แล้วนะในการสู้รบของกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบสี่แสดงให้เห็นถึงการยืนหยัดสู้อย่างองอาจของทหารไทยอ่ะดูคลิปนี้นะครับ
บังเกอร์เขียวๆ เผื่อมันวิ่งไปทางนั้น โอเคไอ้เจ้าตกไอ้เจ้าตกแถวนั้นเนาะพัดเลย
ผมจริงนะพี่
ปิดซ้ายปิดซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยที่ถึงโอเค
อ่ะ สองสองสองดูทางขวานี่ สองดูทางขวา
ไปอีกไปอีก ไปไหนไปไหน
เอาพลวงสอง ไอ้พลวงสาม
เข้าบ้านเขียวชี้ที่ได้หน่อยชี้ที่ได้หน่อย
อาจจะเท่จะเท่ขอปืนคนแล้วก็พร้อม กระสุน
ก็เขียวเขียว
หลายต่อหลายคลิปนะครับคุณผู้ชมที่นำเสนอกันไปหลังจากที่มันเริ่มแบบมันมีการเจรจาเรื่องของข้อตกลงหยุดยิงไปแล้วเนี่ยคลิปก็เผยแพร่ได้คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ตอนที่ทหารไทยเนี่ยเข้าไปยึดเนินสามห้าศูนย์นะครับแล้วก็พยายามที่จะยิงสกัดไปยังฐานทหารของเขมรไม่ให้มีการเติมกำลังขึ้นมาเพจมังกรซ่อนตัวครับเขียนบรรยายคลิปนี้ว่าสดุดีวีรกรรมทหารเสือพระเจ้าตากณแนวหน้าเนินสามห้าศูนย์ระหว่างวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมานะครับกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบสี่ยืนหยัดอย่างองอาจเปิดฉากยิงขับไล่กองกำลังฝ่ายตรงข้ามครับท่ามกลางสถานการณ์ที่มันกดดันฟังจากเสียงปืนแล้วคือยังไงอ่ะ
ค่ะ
โอ้โหมันแบบมันมันกดดันจริงนะฮะแล้วก็ปกป้องอธิปไตยไทยด้วยความกล้าหาญมีวินัยและก็การเสียสละสูงสุดพวกเขาคือโล่กำบังของชาติคือเกียรติยศแห่งกองทัพบกไทยและคือทหารกล้าที่คนไทยทั้งชาติขอคารวะ อันนี้เห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ค่ะ